ครับโอ้
ครับครับครับ
power ประกอบกับ power ตลาดนี่มันต่างกันยังไงครับ
นี่ไงก็ประกอบยังไงพวกประกอบอ่ะ
แล้ว power ตลาดแล้ว
พวกตลาดก็เป็นวัสดุรูปที่นำเข้ามา
ครับ
อืม
แล้วมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงครับ
โอ้ก็ดีก็เสียต่างกันเยอะนะกระท่อมแล้วแต่คนชอบนะ
ครับ
ใครชอบ power ประกอบเนี่ยรักใน power ประกอบคือบริษัทเอกซาวก็เป็นบริษัทประกอบ power
ครับ
อีกหนึ่งอย่าง power ประกอบข้อดีมันก็มี ข้อดีคือเราสามารถซ่อมได้ซ่อมได้แต่ต้องได้มีอะไรตลอด
อืม ครับ
เห็นไหมนี่เรามีชิ้นส่วนอะไรทุกอย่างว่าเป็นเนี่ยชุดเนี้ยแล้วก็ชิ้นส่วนอะไรเราเองเนี้ย power ประกอบข้อดีอย่างนี้แหละ
ครับ
คือเราใช้ไป สี่ห้า ปี ซ่อมได้
ครับ
คือไม่มีใครว่าตัวเองไม่พังหรอกกระท่อมยังไงก็ต้องพังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่ของเราเราเน้น
ครับ
power ประกอบลูกค้ามีปัญหามาก็สามารถซ่อมได้อันนี้ power ประกอบเอง power ประกอบในแบรนด์บริษัทของเราก็ประกอบเองดูอุปกรณ์ทุกอย่างเรามองเห็นหมดแล้วก็สามารถ
ครับ อืม
ซ่อมเองได้อะไรได้เพราะว่า power เนี่ยอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ยังไงก็ต้องพัง
ครับ
แล้วก็เครื่องหนึ่งโอ้โหถือว่า สิบยี่สิบ ปีต่อเครื่องนะในการใช้งานประกอบมันสามารถใช้งานได้ตลอดนะกระท่อม
อืม ครับครับ
สามารถซ่อมได้บำรุงได้ทุกอย่างเนี่ยข้อดีของ power ประกอบอันนี้เป็นตัว Class เอ บี ของเราเห็นไหม Class เอ บี ของเรา นี่ก็เป็นบอร์ดวงจรของเราไหมนี่บอร์ดวงจรของเรานี่บอร์ดวงจรของเรา เรามีวงจรอะไรทุกอย่างเราสามารถซ่อมได้อะไรได้
ครับ
คือง่ายโจทย์ของพี่อ่ะให้หาอะไรง่ายคือลูกค้าใช้อยู่แดนหนใดบางครั้งไม่จำเป็นต้องส่งบริษัทก็สามารถซ่อมได้
ครับ
นี่แหละข้อดีของ power ประกอบอุปกรณ์ที่เราใช้ก็มาตรฐานทั้งหมดไม่ใช่ว่า power ประกอบใช้ power ไม่อะไรไม่ดีนะ คัดสรรอะไรทุกอย่างไทเตอร์เนี่ยพวกนี้เกรด A ทั้งหมด
ครับ
ไทเตอร์มันก็มีหลายเกรดนะเนี่ยไทเตอร์พวก ห้าพันสองร้อย ภาคขยายมีหลายเกรดนะกระท่อมเกรดราคาหลักสิบหลักร้อยมีครบทุกอย่างเราก็ใช้เกรดดีทั้งหมดสำหรับ power ของเรานี่คือ power ประกอบที่เขาเลือกกันเอาไปมาก็เป็น
ครับ
power บริษัทของพี่นั่นเองนี่ทีนี้ power ประกอบเรามีกี่รุ่นแล้วก็มี Class D อีกนะกระท่อมนี่ Class D นี่ Class D ของเรา Class D ก็เป็นตระกูลพวก A Pro เห็นไหมพวก A Pro เป็นตระกูล
ครับ
Class D เหมือนกันนี่ก็เป็นประกอบเหมือนกัน power ประกอบเหมือนกันเห็นไหมเราใช้อะไรใหญ่ทุกอย่าง ทำไมต้องใช้อะไรใหญ่เพราะว่าเราต้องการ ยังไงล่ะเวลาซ่อมเวลาอะไรมันก็ง่าย ถ้าเราทำคลิปมันก็ง่ายต้นทุนถูกแต่ในการซ่อมมันก็ยากเห็นไหมเนี่ยอะไรเราเป็นตัวเป็นตนทุกอย่างทั้งหมดว่าเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เราใช้อะไรแบบนี้ทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
คือเพื่ออะไรเพื่อในการซ่อมอย่างเดียวคิดว่าออกไหมกระท่อม
ครับซ่อมง่ายใช่ไหมครับ
ใช่ซ่อมง่ายคือไม่ได้ซ่อมง่ายหรอกใช้ไปสิบยี่สิบปี ก็ยังมีอะไรให้เราซ่อมตลอดเวลาคือยังมีอะไรซ่อมอะไร
ครับ
service ตลอดเวลาของลูกค้าง่ายๆนะอย่างชุดนี้ลูกน้องก็กำลังทำอะไรอยู่นะดูดูดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนดูเราจะลุ้นกันว่ารุ่นนี้อายุอายุงานกี่ปีแล้ว อันนี้ เอ เก้าพันกระท่อมรุ่นแรกของเราไม่ใช่รุ่นแรกหรอกประมาณรุ่นสี่รุ่นห้าของเรารุ่นนี้ถือว่าขายที่บ้านสำหรับ เอ เก้าพัน
อันนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมเหรอครับ
ใช่ลูกค้าส่งมาซ่อมเราเปิดดูว่าปื๊ดค่อยเปิดนะค่อยเปิดนะ
อืม
ค่อยเปิดก็เปิดค่อยเปิดก็เปิดปึ๊บนี่ทีนี้เรามาลุ้นพศเห็นไหม
โอ้โห
นี่พศอยู่ตรงนี้ ตืดหกสามกระท่อมกี่ปีแล้ว
สี่ปีครับสี่ปีครับ
นี่หกหก หกหกเดีย
หกเจ็ดครับ
หกเจ็ดเห็นไหมสี่ปีดูสภาพเครื่องส่งมาซ่อมส่งมาซ่อมท่านส่งมาซ่อมเออส่งมาซ่อมจนมากเครื่องก็จะอะไรพังกระท่อม คือหนึ่งเนี่ยเห็นไหมฝุ่นเห็นไหมเนี่ยฝุ่นมันเกาะเงี้ยเห็นไหมดูดูดูตรงนี้ดิ
ครับ อืม
เนี่ย
โอ้โห
มันเกาะปุ๊บพอมันเกิดความชื้นปุ๊บทีเนี้ย
ครับ
อะไรต่อไปกระท่อม
ช็อตใช่ไหม
มันเกิดเป็นน้ำแล้วก็ช็อต
อืม
ประมาณนี้พังได้
ครับ
สองอะไรอีกผู้ประกอบที่เป็นคือคือเป็นทุกรุ่นแหละแต่เรารู้ว่าอะไรคือสองอะไรหลวมเนี่ยอะไรหลวมคือมันพวกนี้พวกพวกนี้อยู่บนรถแห่อะไรมันจะสั่นตลอด
ครับ ครับ
อะไรมันหลวมทำไมเสียงบี้บ้างไม่บี้บ้างเนี่ยมันมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปเออ
อืม
ได้เป็นฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้ก็เริ่มเป็นกำลังประกอบแล้วอันนี้ พันสองกระท่อมเนี่ยรุ่นพันสองที่เรากำลังประกอบอยู่เนี่ยเห็นไหมรุ่นพันสอง
ครับ
ตัวนี้เราก็มีซิงค์อย่างนี้มาแล้วเออเพื่อเพิ่มความมาตรฐาน
อ๋อ
ลงไปอีกคือรุ่นเล็กๆเนี่ยแปดร้อยพันสองแล้วซิงค์นี้อยู่แต่ถ้ารุ่นแบบพันแปดเงี้ยขยับขึ้นไปแล้วก็เป็นซิงค์ที่เป็นเป็นท่อเข้ามาแล้วเออว่าเป็นฝั่งนี้นะฝั่งนี้เนี่ยนี่นี่ power ลูกน้องก็ประกอบเองหัดประกอบเองเนี่ยกำลังหัดประกอบ switching อยู่
ครับ
power ก็มีหลายแบบทั้งหม้อแปลงนี่เป็นระบบหม้อแปลงกระท่อมนี้เก้าพันวัตต์หม้อแปลงเห็นไหมเนี่ย switching ก็อยู่พวกตระกูลเอโปรของเรา ยี่สิบห้า เค เป็นระบบ switching เนี่ย
ครับ
การเลือกก็แล้วแต่คนชอบนะกระท่อม อย่างที่เราประกอบเองเนี่ย
ครับ
ราคาก็สูงอืมแต่ก็แลกมาด้วย มีอุปกรณ์ service ตลอดแบบนี้แหละ
อืมครับ
power ตลาดหรือ power นำเข้าเข้ามามันก็ดีตรงราคามันถูกเพราะว่าอะไรกระท่อมเพราะว่าคือเขาเรียกว่าการผลิตเขาเยอะเขาสั่งไปพันเครื่องเนี้ย มันก็ต้องลดเยอะอยู่แล้ว
ครับ
อย่างของเราเนี่ยเนี่ยประกอบแต่ละเครื่องแต่ละเครื่องมาเนี่ยจะจะแตกต่างกันประมาณนั้นก็อยู่ที่อยู่ที่คนชอบเนี่ยประมาณนั้นแหละราคาก็ห่างกันเยอะเป็นหมื่นนะกระท่อมบางตัวถือว่าถือว่าแพงพอสมควรเหมือนกันอืมนั่นแหละประมาณนั้น
อืมครับ ครับ แต่ก็คุ้มนะครับสำหรับคนที่อยากใช้งานเวลาเวลานานนะครับ
คุ้มคุ้มคุ้มสำหรับใครที่อยากใช้งานเวลายาวนานๆก็ถือว่าถือว่าคุ้มในราคาประมาณนั้นคืออย่างอย่างพี่อีกคนหนึ่งนะที่พี่ซื้อ
ครับ ครับ
ซื้อรถซื้ออะไรก็ช่างพี่ต้องมองดูแล้วว่ามันมีอะไร service แล้วหรือเปล่ามีแหล่งซ่อมหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
แหล่งซ่อมเป็นแหล่งที่สำคัญมากนะกระท่อมซื้อมาไม่มีที่ซ่อมจบ
เรียบร้อย
เรียบร้อยก็จอดทิ้งนั่นแหละเห็นไหมล่ะ
ครับ
ทุกอย่างที่พี่ดูอ่ะพี่จะก่อนซื้อพี่จะดูทุกอย่างมันมีอะไรหรือเปล่ามีจุดบริการ service หรือเปล่ากับลูกค้าหรือเปล่าเราต้องเราต้องดูทุกอย่าง
ครับ
เห็นไหมศูนย์รถเนี่ยเขายังมีทุกประเทศเห็นไหมโตโยต้าเห็นไหมเขามีโตโยต้า isuzu เห็นไหมเขาไม่ขายดีอ่ะ
ครับ
เขามีศูนย์ทุกจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยที่ออกแบบคาร์ด power ประกอบพวกนี้เราก็อยากให้ มันซ่อมง่ายช่างทุกคนสามารถช่องซ่อมช่อมช่องช่องช่างทุกคนสามารถซ่อมได้ช่องได้ซ่อมได้บักโอ้ย
ครับ ครับ
ช่างคนก็สามารถซ่อมได้ก็จะประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับ
ครับ
power ประกอบของเราเออ